สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่เกษตรสมบูรณ์คือเก่าพี่น้องมานํหาสวนทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งทางเข้ามาดูพี่น้อง ผม หมูทะลุหมูมุนหมาจ้างเดียวที่พี่น้องเพิ่นบอกมาเบิ่งกับทางเข้าสวนมาดูครับเนี่ย พ่อสวนแล้วแล้วครับที่พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ ผู้ใดลงเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับพี่น้องยูทูบเบอร์มือใหม่ครับ ลาวชัยภูมิบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ฝากเนี่ยฝากตัวไว้น้ำแน่ครับพี่น้องบ้านเฮาก็ได้หรือว่าทางอีสานทั้งทั่วประเทศล่ะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียนคือเก่าครับมื้อนี้ แต่ว่าทางเข้ามานี่โอ้ยพวกพี่น้องไอ้มีก่อไผ่มีแต่ป่า เนี่ยครับสวนทุเรียนเราก็พอแล้ว ว่าเจ้าของเราอยู่ไสน้อเจ้าของเราพี่น้องกันบ้านนี่ โอ้ทุเรียนอยู่กลาง กลางป่ากลางเขาแม่พี่น้องเบิ่งดูผัวครับ โอ้ผัวครับพ่อแล้วเจ้าของเราพี่น้องพูดหดน้ำอยู่ผัวครับผัว ผัว เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศก่อนครับผัว โอ้พี่น้องงามแท้เลยครับเบิ่งดูผัว ต้นมันยางงามเลยเนี่ย มันก็ปลูกอยู่ข้างผมคือเก่าแหละครับพี่น้อง ทุเรียนอำเภอเกษตรมันติดแม่น้ำนี่ครับเบิ่งดูผัว ให้เบิ่งไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยสิย่างหาเจ้าของเราอยู่ใกล้ๆพุ่นพี่น้อง อาดเบิ่งทุเรียนด้วย ยางงามเลยครับผัว ตายตาย เบิ่งดูพี่น้องต้นนี้แม่ปูด มาปลูกได้จากปีแล้วเนาะพี่น้องมางามที่นี่ เราต้องไปสอบถามเราก่อนครับเจ้าของเราหดน้ำอยู่ว่ะ โอ้เราหดน้ำแบบลากสายยางไหมพี่น้องว่ะ ให้จิพาไปสอบถามเอาความรู้ไปฝากพี่น้องจากเล็กจากน้อยครับ โอ้เราหดน้ำแบบลากสายยางเลยพี่น้องเบิ่งหดใหม่ๆเลยครับนี่ โอ้ เรามีแม่น้ำไหมครับนี่ ต้องลากเอาเองเลยผัวบึง มันเป็นหลายรุ่นหลายขนาดครับมันใหญ่พอทันกันพี่น้องเบิ่งดูพวกบรรยากาศ เราลากสายยางทั่วสวนเลย เราบ่ทันได้วางระบบน้ำตีไง เดี๋ยวครับเบิ่งดู ชีวิตประจำวันของชาวสวนทุเรียน โอ้เราลากสายยางอ้อมให้อยู่พี่น้องไว้บัดนี้ <laughs> ที่ไปสัมภาษณ์เราค้าสายยางนี่แล้วพี่น้อง <laughs> อ่ามาเฮ็ดทุเรียนอยู่ทางไหนแต่ไงนี่แม่
มาลาเธออยู่ที่ละ
เอาครับ ก่อนอื่นก็หวัดดีก่อนครับไม่ใช่หวัดดีครับเอาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จับได้บ่
จับก็ได้ดอกเขียด
เตี๋ยวบอกจักสี่ละสันนะพี่น้องเราขาสายยางอยู่เลยครับคือได้มาปลูกอยู่ไหนแต่ไงซื้ออย่างก็ครับเนี่ย
ตื้อตู้
ซื้อตู้
จ้า
บ้านบ้านบ้านอย่าง
บ้านเมืองเก่า
บ้านเมืองเก่าคือกันเนาะ
จ้า
เอาครับเบิ่งเราหดไปเรื่อย ไปได้แรงบันดาลใจมาจากไสไงไม่ได้ปลูกทุเรียนหลายเลยครับนี่
โอ้ยได้จากตาทัด
โอ้ตาทัดอีกแล้ว
ตาทัดเห็นเราปลูกแล้วก็สอนก็เลยเห็นน้ำเรา
ครับ โอ้อันนี้ปลูกได้จากปีแล้วไงน่ะ
ต้นใหญ่ๆน่ะได้สองปี
โอ้รุ่นใหญ่ที่ผมเข้ามาได้สองปี
จ้าชิ้นน้อยๆได้ห้าเดือน
ผมน้อยๆได้ห้าเดือน
จ้า
มีทั้งเบิดจากต้นใหญ่ส่วนเจ้าเนี่ยครับ
ห้าสิบนี่ละ
ห้าสิบต้นโอ้อีกสองสามปีก็ได้กินแล้วเนี่ย มันดูแลยากบ่ไงทุเรียนขัง แม่น้ำจังเสีย
บ่
เจ้
มันยากปานใดดอกคันหูจักวิธีมันหรอก
โอ้ ศึกษาน้ำตาสุทัศน์ดีครับหรือศึกษา
จ้าจ้า ตาสิทัดละ
อ๋อนี่ยังใช้ปุ๋ยเราติไงน่ะ
จ้าใส่ปุ๋ยแล้ว
โอ้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ใส่ปุ๋ยจ้า
ใช้ต้นละลายบนไหนไงน่ะ
ต้นละ ถ้าเป็นกำเขากับที่กำละต้นนี้ไง
โอ้ต้นใหญ่ใส่ซี่กับมือพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบสวนเราดูกว่า งามงามเลยพี่น้อง ปุ่นครับเราลากจางไว้แล้วครับปุ่น <laughs> เอาพี่น้องกันเน้นชมน้ำผมไปที่แหละครับยางบ่ทันเราดอกกว่า โอ้ต้องใช้ปุ๋ยใส่หดน้ำอย่างที่ละพี่น้อง ดินเพิ่นดีเพิ่นได้เปรียบไหมพี่น้องครับนี่ว่ามันแตกดีดีต้นนี่หรือสี่หาเดือนเราดูพวก ผู้ใดว่าใส่เคมีบ่ได้ครับเพิ่นยังใส่เราเด้พี่น้องครับนี่เห็นบ่ เนี่ยครับเบิ่งดู เบิ่งบรรยากาศสวนเราเป็นป่าอีหยังโบ้ครับผมวนมาว่ากันเบิ่งครับว่า ป่าอ้อมลองคลองอยู่ครับ อย่างน้อยทุเรียนเราเป็นหน่วยแล้วมันจะบ่มี กระรอกกระแตมากินทุเรียนเราหรือพี่น้องนี่ไหม เนี่ยครับเบิ่งดูครับพ่อพี่น้อง ว่าเบิ่งเราลากเอาดู เราบ่ทันวางระบบน้ำครับเราต้องดึงลากอย่างเดียว ปาดเบิ่งเราลากไหมเสียในเราลากไว้นี่ไหม ว่าครับเบิ่งทั้งปีครับว่า โอ้ของเราก็แตกต้นดีดีเด้อพี่น้องครับนี่ ผมย่างบ่ทันแล้วผมเลยให้พี่น้องมาเน้นเบิ่งชมสวนอีกแล้วพี่น้องครับนี่เบิ่งดู โอ้สี่เดือนห้าเดือนนะครับเบิ่ง ตายตายตาย พี่น้องได้ยินเสียงอันตุ้มตุ้มนี่บ่แม่นหยังเด้อครับไฟไหม้ก่อไผ่ครับ ไม้ไผ่ระเบิด นี่ครับโอ้อยู่ในหลืบในป่าดงดิบเลยพี่น้องเบิ่งกว่า คำว่าผมหาเห็นเด้อครับเนี่ย หาไปพี่น้องเบิ่งแท้ๆเด้อครับเบิ่งดูกว่า ผมเข้ามาเบิ่งทั้งป่านี่นะครับว่าขนาดกว่าเห็นบ่ โอ้ย ต้นนี้ก็งามครับกว่า เขาปลูกก็สิเป็นแบบโค้นๆแม่นบ่ไงตอนแรกเฮ็ดเป็นโค้นๆแม่นบ่เนี่ย เฮ็ดโน้นขึ้นติครับตอนปลูกที่แรกอ่ะ
จ้าตอนปลูกที่แรกกับพ่อโน้นหรอกจ้า
โอ้เนี่ยเบิ่งเราใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยแล้วต้องหน
แค่นี้เนี่ยไปที่ถึงแล้วก็เลยโน้น
อ่านี่รุ่นนี้สองปีนบ่ไงเนี่ย
จ้าจ้าสองปี
ปาดพี่น้องสองปี สุดยอดสุดยอดครับ สองปีนี่ได้ สามเมตรแล้วเด้ครับนี่เบิ่ง โอ้ ใกล้สิได้กินหน่วยแล้วสัญญาปีหน้าก็ได้กินแล้วเนี่ย
ท่านบอกเหรอ
บ่วางระบบน้ำไงหรือไงเนี่ย
วางอยู่เจ้าเขาแล้วก่อน
โอ้เกี่ยวเขาแล้วก่อน ตอนนี้กำลังลากสายยางหดอย่างเดียวเลย
วางหัวจ้างเดียวไปถึงน่ะ ทั้งข้างนอกคู่นั่นวางแล้ว
ดินก็ซุ่มอยู่ไงก็ได้หดหดในปุ๋ยเปี้ยดีครับนี่
ปุ๋ยเปี้ยจ้ะ
โอ้ต้อง
วางใส่ปุ๋ยไหม
ใช้ปุ๋ยใหม่เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเราหด หดกันจังซี่เลยเด้พี่น้องครับนี่หดปุ๋ยนี่
โอ้จะได้ไงที่ละ
เสียหญ้ามาก็เอาคุ้มใส่ไว้เงาได้คือเก่าบ่ไง
จ้า
ปลูกมาปีสองปีมันมันมีโรคมีภัยหลายบ่ไงทุเรียนเนี่ยครับ
บ่ค่อยมีโรคดอก
เอ๊ะบ่ค่อยได้ฉีดยาน้ำเพิ่นเด้อ
ได้ฉีดอยู่เดือนละสองเที่ย
ฉีดเดือนละสองเที่ยยาหยังครับฉีดยาหยัง
ยาเชื้อรายา
โอ้ฉีด ฉีดแต่เน้นเชื้อรานี่แหละเนาะ
ขาไหล เชื้อไฟไหลแดงนี่แหละจ้ะ
โอ้เชื้อไฟไร้แดงกับเชื้อรา
จ้ะ
เนี่ยครับเบิ่งพี่น้องดูบ่โอ้หดโป่งดงๆเลยครับ <laughs> หดกันจะๆเลย เพิ่นบอกไปใส่ผมกันน้ำไปเบิดได้ครับสวนทุเรียนอยู่เสพี่น้อง ผู้ใดท่านผู้ชมท่านใดรู้ว่าสวนใดผมบ่ทันเข้าไปไทยก็แนะนำมาทางคอมเมนต์เลยเด้อครับ
โอ้ยถามไปเบิ่งอีกดอก
สินำไปหาพี่น้องเบิ่งอย่างเดียวล่ะครับ แต่ว่าขันเบิดหน้าทุเรียนเบิดสวนทุเรียนแล้วกาเป็นสวนผักสวนมีหลังเกี่ยวเข่าคือเก่าล่ะครับตามสเต็ปผมล่ะพี่น้อง เน้นชมแน่เน้นได้ความรู้แน่ไปให้พี่น้องเกิดแรงบันดาลใจคือเก่าล่ะครับ กับบ่ได้บ่ได้เน้นเป็นวิชาการบันไดครับ เพราะว่าหาลังเทียมมันก็บ่ได้ ชมสวนเนาะพี่น้องกันสิมานั่งเว้ากันหลายครับ ก็เน้นเว้าไปแน่ได้ความรู้พื้นฐานเล็กๆน้อยๆ ให้พี่น้องไป หาความรู้เพิ่มเติมอีกหลายๆคลิปครับ เน้นเป็นวิชาการหลายมันก็สิมีท่านผู้ชมเป็นแค่บางกลุ่มเท่านั้นครับ แต่ว่าส่วนมากส่วนใดก็ สิลงเบอร์โทรให้พี่น้องเพิ่นได้โทรมาสอบถามเจ้าของเพิ่นคือเก่าละ นี่เจ้าของใหญ่นี่เรากับ เข้าใกล้เราบ่ได้เราถือน้ำอยู่ครับ
ของใกล้พันได้ดอก
<laughs> เนี่ยครับแต่ละต้นมึงเราลากกลับไปกลับมากลับมากลับไปอยู่ว่ะ ในทุเรียนนี่ครับเบิ่งสวนทุเรียนเราดู แล้วก็ปล่อยเป็นหญ้าโฮกๆไปอย่างที่ละครับนี่ ครับผมก็สิพาพี่น้องเบิ่ง จากทุเรียนแล้วก็สิมีต้นเงาะคือกันครับนี่ เกษตรสมบูรณ์นี่เพิ่นปลูกได้สุอย่างอีหลีพี่น้องว่าจะมีใจรักนี่ครับน้ำก็อยู่ซ้ำนี่แม่นี่แม่ นี่ครับหม่องทำงานก็มีซ้ำนี่แหละครับนี่มีสเตอริโอเคียงหนึ่ง มีเคียงยนต์ไว้แต่สูบน้ำนี่ดังปั๊บปั๊บอยู่ไหนครับนี่ โอ้อันนั้นหมากละมุดครับบ่เบิ่งหมากละมุดจากปีแล้วแล้วพอ นี่ครับไปพาไปเบิ่งน้ำเด้อครับ นี่เป็นน้ำผมเด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ยครับเบิ่งโอ้ป่ะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นปลูกพริกปลูกอย่างได้เลยครับ นี่ครับเบิ่งน้ำเพิ่นโยงสิแม่พี่น้องเนี่ย นี่เป็นกอไผ่ เป็นแม่น้ำพรมเด้อพี่น้องนี่ ตรงนี้มันก็เป็นน้ำหน่อยๆเนี่ย นี่ครับ เบื้องบรรยากาศเป็นกอไผ่รอบเลย เพราะว่ากอไผ่มันงำหมากทุเรียนเราเราเก่าออกครับนี่ หัวครับนี่เป็นหมากละมุด ละมุดพันธุ์อย่างบูครับผลหลายปีแล้วครับหัวเบิ้ง เนี่ยครับเบิ้งสวนเรา อยู่ในหลืบอีหลีนี่แหละครับหลืบหินหินเลยพี่น้อง หัวเบิ้ง การหดน้ำก็ยกสายยางหดอย่างเดียว เบิ้งบรรยากาศไปเลยครับ เขากล้าใส่ปุ๋ยเคมีเหรอเด้พี่น้องเนี่ย โอ้หัวครับเบิ้ง บรรยากาศสวนเราสะออนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นทุเรียนเพิ่นใกล้ที่ได้เป็นหน่วยกับตีใจน้ำเพิ่นได้ครับทุเรียนถือว่าเป็นชัยภูมิคือกันเด้พี่น้อง ทุเรียนชัยภูมิเป็นหน่วยนี่ก็โอ้ดีใจน้ำพี่น้องชัยภูมิคือกันเบิดเลยพี่น้องครับ ที่ได้กินทุเรียนบ้านเจ้าของใกล้ๆเนาะ หัวครับเบิ่งบรรยากาศ สวยงาม เหมือนครับเราหดเรียบร้อยแล้วบัดที่นี่ นี่แหละครับให้พี่น้องเบิ่งจังซี่แหละครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ